ฮะสวัสดีชาว CGB ทุกคนครับผม นี่ก็คือเกม Call of duty Modern Warfare สาม นะฮะ ตอนนี้เราอยู่กับ mission เที่ยวไหนไม่รู้จำไม่ได้อีกแล้ว คือหาเวลาอัพ หาเวลาถ่ายได้น้อยมาก Yes sniper Go go let's go อ้าวก็เดินไปไวเดี๋ยวกูยิงแม่งเลยเนี่ยเดี๋ยว อึบอึบเฮ้ย ใครมา ไอ้สัตว์ใครมา คราวที่แล้วผมลืมปรับนะฮะนั่งไปกด C นะฮะเอ้ยเออนั่งกด C นะฮะ แล้วหมอบแม่งกดคอนกดไอ้นี่ control มันเป็นอะไรที่บังคับยากโคตรๆอ่ะตอนนี้ก็ไปแก้มาเรียบร้อยละ เฮ้ยหมดยัง เฮ้ย ลบไปดิเออเอาเชี่ยกูจะขึ้น โอ้โหสไนเฮียอะไรซูมได้โคตรเยอะเลย เฮ้ย เจอเป้าหมาย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เรายังไม่ให้รับอนุญาต ยิงไปแล้วครับเออจะไปไหนจะไปไหน โอเค เฮ้ยไม่น่าเลยพวก ไม่น่าเลย นี่ ตัดเอ้ยไม่ตาย นี่เราจะเก็บไปก่อนนะฮะ เฮ้ย เฮ้ยชิบหายเฮ้ย เอ้ยเอ้ย โอ้โอ้อุ้ยอุ้ยอุ้ย เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยว
There's too many of them.
เราจะ จัดการมัน
Don't do anything stupid, lads.
อืม อืม โอเค อืม โอ้ยอืยโอ้ย ชิดชิดชิดอ้าวเชี่ยตายเลย อ้าวที่ไหนหรือว่ายังไม่ให้ยิงวะ โอเค อึ๊บหมอบแม่งเลยสัตว์
Don't do anything stupid, lads.
โอ้ยโอ้ยมึงโหดร้ายมาก โอ้ย
All right, get ready.
เข็ดเลยดิ
Move.
พวกแม่งโง่นะฮะ มองไม่เห็น เฮ้ย โอ้ยจะใส่แม่งอะไรแท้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 อืมว้ายเงียบสงบ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ เอาให้มันกระหึ่มโอเค เกม save มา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 เฮ้ย รอกูด้วยโอเค โอเค เฮ้ย เฮ้ย ชิบหาย ระเบิดโอ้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 ยเฮ้ย รอกูด้วย โอ้ยโอ้ยโอ้ย กู กูว่องไวไปไหมเนี่ย เฮ้ย เอ้ย เร็วเร็วอุ้ยอุ้ย กูรอด กูรอด เกม save อีกแล้วครับ sniper ไม่ควรสู้ซึ่งหน้านะฮะ เมื่อกี้กูทำอะไรไปวะ วันนี้ เดี๋ยว เรียบร้อย อืม
Hostiles approaching. Five meters.
เราจะต้อง โปรเทค คือยังไง ไม่ ไม่ใช่ คือเราต้อง อ๋อ ไปหาคนนั้น หาย
Yuri, run! Rally on me!
กูจะไปยังไงวะเนี่ย เดี๋ยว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 ใครยิงมาวะ
This place is bloody empty. Nikolai, the factory's a dead end. No sign of Makarov.
เฮ้ย
We're moving there now.
หัวแตกหัวแตก อืม อืม อะไรเล่า เดี๋ยวเดี๋ยว อืม มาแม่งไม่หมดไม่สิ้น อุ้ย เออ เอามา กูบูแล้ว เปลี่ยนแม็กก่อน ลุยลุย พวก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  sorry sorry เออ โอ้เสร็จลูกซอง โอ้ยโอ้ยเฉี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 ย เออ โอ้ใครยิงกูวะ เรียบร้อย โอ้โอ้ชิดชิดชิด โอ้ยเอ้ย เอ้ย เอ้ย อุ้ยโอเค โอ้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 ย เดี๋ยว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  เออกลดีกว่า มามามา อุ้ย ชุบ ไปไหนวะ โอเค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  เคเค เอามาก่อนโอเค โอ้โหตูดตูดมึงเนียนมาก อ่าฮะ อ่าฮะ ตายตายสิครับตายดิ ไอ้สัตว์ตายห่าโถ โถเอ้ย ก็แค่พวกสวะอิชเฮ้ยเออใครยิงกู โอเคโอเคโอเคหลบก่อนหลบก่อน มาเลย อะไรเนี่ยออกไปไอ้สัตว์กูเอง มาเลยมาให้ทั้งหมู่บ้านเลยสัตว์กูต่อให้ทั้งหมู่บ้านเลย มาเลยทั้งหมู่บ้านกูให้มาหมดเลย มาทั้งหมู่บ้านกูไม่กลัวไอ้สัตว์ มาเถอะมาเถอะมาทั้งหมู่บ้านเถอะ อืม แล้วตัวกูอะสู้ไม่สู้กูไม่ได้หรอกกูโหดกว่า อะไรแล้วอะไรแล้วสู้ไม่ได้หรอก บอกว่าสู้กูไม่ได้หรอก ตายหายหมด เออไก่ล่วง อุ้ย โอ้โห โอ้ชิต เออในปืนกูล่ะ ไอสัตว์อ๋ออ๋อ โอเคโอเค ตอนนี้ต้องตามไปก่อน อุ้ย โกโก้คลัน โอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอีกแล้วอีกแล้ว อุ้ย กูตามมึงทุกอิริยาบถ โอ้โห อือหือ เอ็มเซฟไอ้เหี้ย เฮ้ยอือไม่ได้แดกกูหรอก เฮ้ยอือหือมีเต็มเลย เปลี่ยนแม็กก่อน นี่อ้าย ไอ้เหี้ยชิบหาย กระสุนปืน ต้องหาเดี๋ยว ให้กูปีนได้ไหมเนี่ย กูจะหาปืนน่ะ
Yuri, man the mortar on the roof.
คือเออเฮ้ยขอปืนหน่อยนะเว้ย ใครยิงกูวะ วัด อ่ะอ่ะอ่ะตรงนั้นโอเค เอ้ย โอ้ยยิง โอ้ยอู ตรงไหนอีกตรงไหนอีก อ๋ออ๋อตรงนั้นตรงนั้นเอาได้จัดไปเอ้ย อ่ะอ่ะตรงนี้ตรงนี้เอ้ย เอ้ย ยิงดิ เอ้ย ตายหาหมดแล้วไอ้สัตว์ สู้กูไม่ได้สักคนหรอก ลงแบบชาวล็อก เร็วๆเฟ่ แงะ เฮ้ยเอาไอ้สัตว์เร็วๆดิ อ๋อลืมไป โอเคโอเคตามมาตามมาเคลียร์เคลียร์เคลียร์ ชอบบีเด ชอบบีเด โอเค เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หวยอะไรเล่าหวยอะไรเล่า เดี๋ยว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  โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไอ้สัตว์เอ้ยเอาไปแดกกันไปเอาไปแดก โอ้ย เอ้ย ตายห่าโถ โอ้ยเฮียอะไรอีกเนี่ย อย่างกับ Left four Dead ไอ้สัส เอ้ย อะเฮ้ย อะเฮ้ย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  อะเฮ้ย อะเฮ้ย ไอ้สัสเอาไปแดกไปอืม เออ โอ้ย โอ้ชิบหาย เฮ้ยเอ้ยปืนปืน ควายไรควายไร โอเค เฮ้ยเหมือนแฟบแฟบแฟบ ไอ้ วิ่งมาตายหาหมด เปลี่ยนแม็กก่อนเปลี่ยนแม็กก่อน อ่าฮะ โอ้โอ้โอ้โห รุนแรงมาก mission นี้ไม่ยาวจังวะ โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์เอ้ย มาจากไหนวะ เอาใหม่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  โอเค ต้องใช้ความเงียบหน่อยนะฮะ เอ้ย เอ้ยเฮ้ย โอ้ยเชี่ยโอ้ย เรียบร้อยตายห่า สัตว์ตายดิตายดิ เอ้ยเอ้ย เฮ้ยโอ้โห โอ้ยโอ้ชิตชิตชิต อู้อู้หมาหมา ใครยิงกูวะ รู้ได้ไงกูกูนั่งกูนั่งหลบอยู่นี่ แบง เอื้อโอ้ยเฮียไม่ตายด้วยไอ้สัส อ้าวไอ้เฮียนี่ ตายห่าดิไอ้สัสอืมตายโถ อะโดเอ้ย อะโดเอ้ย อ้าว ไอ้เชี่ย โอ้โหแม่งต้องเกิดตรงนี้ใหม่ แม่งกระสุน เสียงหมดอะไรอีกเนี่ย เออ เคลียร์เคลียร์ยังไม่เคลียร์ อืมอืม เรียบร้อย โอ้ยจุ๊บครับ เปิดประตู อ้าว โอเคเปิดประตูเอออุ้ยไอ้เชี่ย คุ้ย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 โอ้ยกระสุนหมดไอ้สัส อืมเจาะเออไอ้สัตว์ตายห่า ไม่ เออ เฮ้ย
Nikolai, the shipment's gone. We missed our window.
เชื่อ
Must have done a runner. Just get us out of here.
เอ็นตี
What do you think Makarov was after?
ว่าไงพวก วันนี้จะไปกินเหล้าที่ไหนกันดี อ่ะฮะก็ จบไปแล้วกับอีกหนึ่ง mission นะครับอ่าโอเค เราก็ จบไปแล้วเดี๋ยวมาต่อกับ mission หน้ากันใหม่ ขอบคุณที่รับชมครับ เชี่ยเออปุ่มหาปุ่มไม่เจอนะฮะ